วันนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เรามาเดินออกกำลังกายกันตอนเย็นๆครับ อากาศเย็นดีมากเลย
ไหนดูซิมัน
นะครับอ่ะจะส่องไฟฉายป่ะ
แป๊บนึงนะ
อืมอาจจะดูมืดๆนะฮะ แต่ว่าก็วันนี้อากาศดีฮะ อุณหภูมิกำลังพอเหมาะ ก็เลยมาออกกำลังกายกัน
หาวิธีทำให้มันสว่างขึ้นก่อน โอเค
อ่ามีแค่ไฟฉายนะ โอเค อันนี้เรามาเดินอยู่บนถนนนะฮะ ก็กลางค่ำกลางคืนครับ แต่ว่าจริงความจริงแสงสว่างมากมากกว่าที่เห็นในไลฟ์สดนะฮะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆคือจริงๆก็คือแสงสว่างมันเห็นชัดนะครับ เป็นเส้นทางออกกำลังกายนะครับ ปกติจะไปออกกำลังกายช่วงเช้าครับ แต่ตอนนี้ช่วงเย็นๆก็เลยชวน Marwin มาเดินรับลมนะฮะ ลมเย็นๆนะครับ มองไปบนท้องฟ้า ก็จะเห็นพระจันทร์นะครับ วันนี้ก็ยังไม่เต็มดวงนะครับ ก็แสงสว่างพอสมควรนะครับ สาดส่องนะครับ เอฟ ซี ยังไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไร
ไหน
มีใครมามืดมืดเต๋อโอ้มีเสียงแวบๆแสดงว่ามีมอเตอร์ไซค์ Marwin ได้เสียงได้ยินเสียงวือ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 ไหม
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เห็นแวบๆอยู่บนอากาศนั้นคืออะไร
เครื่องบินหรือว่าอะไร
ไม่ใช่เครื่องบินครับเพราะมันอยู่มันอยู่ต่ำเสียงได้ยินเสียงวือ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 
อ๋อเสียงนก
นี่คือเป็นอันนี้ฮะแถวอีสานเขาเรียกว่าว่าวครับว่าวแล้วก็ติดสนูว่าวติดสนูก็คือเป็นว่าวที่ติด
ไม่เห็นว่าวเลย
นั่นไงมันแวบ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 เขาติดเขาใส่ไฟแวบแวบไว้แล้วมันก็จะเขาไว้กลางคืนเขาก็จะเขาก็จะไว้ทั้งคืนลมพัดแล้วลมพัดมันก็จะพัดใส่สนูสนูจะมีลักษณะเหมือนคันธนูแล้วก็จะมีลิ้น
โอ้ใคร
นะครับ
ใครมาเนี่ย
เป็นลิ้น
สวัสดีครับใครมาเนี่ย
ครับ พอเจอเสียงมันก็จะดังวู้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 เขาเรียกว่าสนูกระดังทั้งคืนเลย
โอ้สี่คนแล้วสวัสดีครับผมช่อง
ครับ
Marwin and tongme นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ทองมีก็ปวดซะเหลือเกินนะครับเลยไม่เอาทองมีมา
ครับวันนี้เป็นการเดินออกกำลังกายช่วงเย็นนะฮะเดินฟังเสียงสนูว่าวนะฮะตอนนี้เทคโนโลยีดีขึ้นครับก็ว่าวที่ติดสนูก็มีการติดก็เรียกอะไรติดไฟติดไฟแวบๆให้เห็นบนอากาศนะครับแล้วก็จะมีสนูแล้วก็จะมีเสียงดังวู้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 สนูดังทั้งคืนเลย
โอ้มีแม่ มีบ่อน้ำด้วยนะครับผม
นะครับมีมีบ่อน้ำด้วย ก็ถ้าใครมาแถวอีสานก็จะได้ยินเสียงสนูทั้งคืนก็ได้นะเพราะว่ามี อ่าเขาเรียกว่าเซียนว่าวฮะ ทำการชักว่าวพร้อมกับติดสนูไว้ที่หัวเป็นจะเป็นว่าวเหมือนว่าว ส่วนใหญ่จะเป็นว่าวจุฬาครับ ว่าวจุฬา แล้วก็ใส่สนูไว้ที่หัว แล้วพอมีลมลมหนาวก็จะพัดเสียงสนู บางแห่งเนี่ยเขาเรียกว่าทั้งคืนฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชมชอบเสียงก็ จะจะรับฟังเสียงสนูว่าวได้ทั้งคืนเลยนะครับแต่ถ้าใครรำคาญหน่อยก็อาจจะนอนไม่หลับนะ นะครับไม่ใช่กระสือนะครับลอยบนอากาศแล้วมีแสงอยู่แวบๆแวบๆอยู่นะฮะ นะเป็นเสียงสนู
สวัสดีคุณผู้ชมทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับผม
อือหือ
เอิมอะไรนะ อะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านมึง
เป็นครูพิมพ์สิริบุญไพจิตรนะฮะ
I um I lot said the new version หนึ่ง
อือฮึ
เวอร์ชันหนึ่งโอเคครับ
ครับแปลว่าอะไร
อีลูกแฟนไม่ออกคือว่าเจ้าคืนแบบเวอร์ชันใหม่อะไรก็ไม่รู้อะ
อืม ครับ
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทั้งสี่คนนะครับ ผมช่อง Marwin and tongme นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ
อืม อย่าลืมกดติดตามครับ
ก็กดติดตามด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาด
ยามเย็นยามค่ำครับ
ถ้าไม่อยากพลาดยามเย็นอีกนะครับ
เราจะแพนกล้องไปทางฝั่งที่พระอาทิตย์เพิ่งจะลับขอบฟ้าไปนะฮะเห็นไหมครับ ท่านจะได้เห็นแสงรำไรนะครับ นะครับที่ริมทุ่งนาลมโชยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ขอเช็คนิดนึง ยี่สิบเจ็ดองศาฮะ
โคตรหนาวเลย
แต่ยี่สิบเจ็ดองศาถือว่าไม่หนาวแต่พอเจอกับลมนิดนึงนะวินนะ มันก็จะรู้สึกว่า เขาเรียกอะ สดชื่น รื่นรมนะครับ ถ้าใครมาแถวอีสานอาจจะตกใจนิดนึงนะฮะเห็น ว่าวสนูลอยกลางอากาศพร้อมกับ มีแสงแวบๆอยู่
หมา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 
หมาหมาไม่เป็นไรหมาก็มามาเฉย หมาหมาจ๋า หมาหมาไม่มีอะไรเขาไม่ทำอะไรเราลูกหมาหมา ไม่ต้องตกใจหมาหมา เราเป็นมิตรนะ เราเป็นมิตรเราเป็นมิตรอ่ะถอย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 
เฮ้ย
เราไม่วิ่งนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งหมามันจะกัดเราเราแค่ถอยครับ หมาหมาจะทำอะไรเรานะไปไปมาวินไปก่อนเลย พ่อปกป้อง Marwin เอง ไปโอเค อันนี้เราล้ำเส้นนิดนึงนะครับพอดีมาเจอเจ้าถิ่นเนี่ย เป็นหมาสองตัว ดักอยู่ข้างหน้าปะเราก็เดินกลับก็ได้ โถเอ้ย
โอ้
โถเอ้ยมา
ยเซ็งมากเลย
มา หมามาดักอยู่ตรงหน้า
โอเคครับ สิบเอ็ดคนทั้งหมดหรือเก้าคนทั้งหมดนะครับ
อืม
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้ผมโดนหมากัดด้วยนะครับ
หมากัดอย่ากัดตอบ โอ้วันนี้แสงจันทร์สวยมากเลยเสียงสว่าง คือท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่เต็มที่ว่ามันสว่างนะฮะ
นี่นะครับ
เห็นไหม
กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผมไม่โดนหมากัดนะ
โอ้ Marwin เห็นหน้า Marwin ไม่ได้ลอง ลองมีกล้องหน้าสิเห็นไหม ก็ยังไม่เห็น หรือว่าเราจะ
เดินกลับ
เดินกลับป่ะ โอ้ลมเย็นดีนะครับ เดินไปฟังเสียงสนูไวไปโอ้ สุดจะไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ลมหนาวนะครับพัด โชย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วง เช้าๆนะครับก็จะมีหมอกบ้างนะครับมีหมอกบ้าง นะครับแต่ว่าก็ จะต้องวัดดวงดูระหว่าง หมอกจางๆหรือควันนะฮะเพราะว่า แถวนี้ก็อาจจะมีควันบ้างนะครับจากธุรกิจการ เผาถ่านนะครับหรือว่าการเผา วัสดุต่างๆก็อาจจะทำให้ มีฝุ่นบ้างนะครับเป็นบางเวลา นะครับเอาพี่ Marwin เดินมาครับแต่นี้ไม่มีหมาแล้ว นะครับ ถนนสายนี้ปกติจะไม่มีรถนะฮะแต่ว่าก็จะมีมาบ้างมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมา ก็ไม่เกินคันสองคัน <coughs> อ่ะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่กับเราตอนนี้สามท่านนะครับ
จะบอกอะไรนะครับคุณผู้ชม
อยากลองคุย ว่าสิ
ผมตั้งเป้าหมายมา ห้าร้อย ซับภายใน ภายใน ปีใหม่นี้ แต่มันยังไม่ถึง ห้าร้อย ซับเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อืม
ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่
อืม
หรือไลฟ์นี้อยู่ก็ฝากกดติดตาม
อืมฮึ
ด้วยนะครับ มันจะช่วยผมได้มากเลย
อืมฮึ
ถ้าครบ ห้าร้อย เราจะมาทำคลิปใหม่กันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าถ้าถ้าไม่ถึง
อืมฮึ
ห้าร้อย จะไม่ทำนะครับ แต่ว่าก็จะทำอยู่นะครับ
อืม ก็จะทำอยู่อืมฮึ
แต่ถ้าถึง ห้าร้อย ซับจะคลิปใหญ่เลยนะครับ
อืมฮึ ลมพัดช่วงเย็นๆนะครับช่วงเวลาแปด
โอเคเราจะ end live เลยไหม
อ่าจะ end live บอกคุณผู้ชมว่าเราจะ end live แล้ว
จะ end live ในเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อืม